สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
さんばん線ドアが閉まります。ご注意ください。
คุณผู้ชมครับวันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาสำรวจพื้นที่การค้าอันเก่าแก่อย่างอเมโยโกะ ซึ่งตลาดอเมโยโกะแห่งอุเอโนะนั้นคือตลาดที่เรียกได้ว่าคึกคักแทบตลอดเวลา ปัจจุบันมีสินค้าหลากหลายชนิดทั้งของสดของใช้เช่นเครื่องสำอางกระเป๋า รองเท้าเสื้อผ้าทั้งของญี่ปุ่นและของนำเข้าซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีราคาถูกกว่าในห้าง บางร้านสามารถที่จะต่อราคาเพิ่มได้อีก นอกจากนี้ยังมีอาหารทะเลผักสดผลไม้ร้านขนมของกินเล่นเช่นทาโกยากิโมจิขนมเค้กช็อกโกแลตไอศครีมชานมไข่มุกรวมไปถึงร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างราเมงซูชิข้าวหน้าปลาไหล ติดตามจาก Tokyo เที่ยวด้วยรถไฟสายเดียวตอนอุเอโนะสวรรค์แห่งตลาดท้องถิ่น
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสถานีอูเอโนะซึ่งถ้าหากใครที่เพิ่งจะมาญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็เลือกมาที่ Tokyo อยากจะสำรวจทั่ว Tokyo เนี่ยก็แนะนำให้วางแผนรอบๆกับสถานีรถไฟสายสีเขียวหรือว่ายามาโนเตะไลน์รถไฟสายยามาโนเตะไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะพาเราไปได้ทั่วญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนสถานีไปไหนขึ้นที่นี่ลงที่นั่นขึ้นที่นั่นลงที่นี่ไปหมดและกับที่แรกที่อยากจะแนะนำก็คือเอ่อ ตลาดอเมโยโกะด้านหลังก็คือตลาดอเมโยโกะนะครับอเมโยโกะเป็นชื่อสั้นๆนะครับก่อนหน้านี้เคยเป็นตลาดที่เคยขายขนมขายของที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแต่ทุกวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายหลายอย่างนะครับที่นี่เป็นอะไรครับที่นี่เป็นทุกๆอย่างครับจะเป็นแฟชั่นก็คงไม่ใช่จะเป็นไลฟ์สไตล์ก็คงไม่ได้จะเป็นตลาดสำหรับผู้สูงอายุมันก็ยังไม่ถึงมันรวมทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันเรียกได้ว่ามันเป็นจตุจักรผสมผสานกันในแบบอื่นๆที่มีมากมายอยู่เต็มไปหมดอย่างแรกที่อยากจะได้เห็นก็คือมันเป็นที่ที่ขายพวกของแห้งครับ ไข่หมูปลาแป้งเครื่องปรุงทั้งหลายแบบนี้เราสามารถที่จะเห็นได้ตลอดทางรวมไปถึงปลาสดของสดด้วยแล้วก็ผลไม้ครับที่เห็นนี้ แตงโมเมลอนสับปะรด แบบนี้ไม้ละ หนึ่งร้อยเยนตกประมาณ สามสิบห้าบาทนะครับ แถวนี้ยังเต็มไปด้วยเสื้อผ้าแต่ถามว่ามันเป็นแฟชั่นที่จี๊ดจ๊าด จัดจ้านจ๋าหรือเปล่ามันมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นซะทีเดียวครับมันมีเอกลักษณ์มันมีสไตล์ของมัน ทีนี้คนไทยที่ชอบมาที่เนี่ย ชอบมาดูอะไรครับ ชอบมาที่จะซื้อพวกรองเท้า รองเท้าที่นี่มีทั้งในแบบที่นำเข้าจากประเทศจีน มีสินค้าแบรนด์จะเป็น Adidas จะเป็น Nike จะเป็น New Balance ที่นี่มีเยอะแยะมากมายนะครับมันจะมีรุ่นที่ขายอยู่ใหม่ๆเลย รวมไปถึงรุ่นที่ตกรุ่นแต่ว่าเมื่อตกรุ่นแล้วเนี่ยราคามันจะถูกลงเยอะ ในบางเวลาเนี่ยนะครับที่นี่จะมีช่วงเวลาบางช่วงที่คึกคักบางช่วงก็ผ่อนลงบ้างแต่ว่าถ้าหากเรามาสัมผัสที่เนี่ยเราจะเห็นหลายอย่างซึ่งมันเป็นการผสมผสานที่เป็นอย่างดี เมื่อก่อนเราจะเห็นของญี่ปุ่นขายเดี๋ยวนี้นอกเหนือจากของญี่ปุ่นที่เข้ามาขายแล้วนะครับ สินค้าอาหารจากตะวันออกกลางนี่เลยเคบับ มาเยอะขึ้น คือคือผมมีความรู้สึกว่านี่นี่ก็สินค้าอาหรับ เคบับ ให้อาริกาโตเดส โอ้โห คือมันกลายเป็นแหล่งของอาหารนานาชาติไปแล้วนะครับ อาหารจีน เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีพวกอาหารสดพวกนี้ อยู่เต็มไปหมด คือถ้าหากเราอยากจะไปกินอาหารทะเลเอ่ออาหาร ซีฟู้ดปลาดิบอะไรพวกนี้หลายคนอาจจะบอกว่าไปที่ตลาดซึกิจิแต่ว่านอกเหนือจากซึกิจิแล้วเนี่ยที่นี่ก็มีนะครับทีนี้ของแบรนด์เนี่ยที่นี่มีเยอะนะครับแล้วคนที่นี่ก็มีความนิยมในการใช้ของแบรนด์นี่ก็แปะเอาไว้ละ โอ้ยร้านเดี๋ยวนี้มีฟรี Wi-Fi ด้วย ซื้อแบบนี้สามารถที่จะ ลด tax ลดภาษีได้อย่างที่บอกครับ บางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ บ้านเราไม่มีอ่ะ แต่ราคาเวลามันลดทีเนี่ยมันลด มันลดเยอะ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ คึกคักมากที่สุด ทีนี้ไอ้มุมของความเป็นอเมริกาเนี่ยยังมีอยู่เปล่า กระเป๋าดิกกี้ เสื้อจากซานฟรานเสื้อในสไตล์ทหาร นี่ครับคือร้านที่บอก กระเป๋าที่เป็นสไตล์จากอเมริกาสไตล์ทหารทั้งหลาย ใครที่ชอบความเป็นเฉพาะตัวความเป็นเฉพาะทาง ก็สามารถมาซื้อหาที่นี่ไปได้ก็ถือว่าเป็นความชอบที่แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับมาถึงในกลุ่มของพวกเสื้อผ้าเครื่องกีฬา เสื้อยี่ห้อเอซิก ไม่รู้กลุ่มไหนที่ใช้กันห้าร้อย ห้าร้อยเยน ร้อยกว่าบาท หนึ่งตัวห้าร้อยเยน Adidas ตัวนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาทพันเยน แพงถูกไม่รู้นะครับแต่ว่าให้ได้เห็นว่าไอ้ราคาข้าวของแบบนี้มันสามารถที่จะซื้อได้นี่ เอซิก รวมไปถึง รองเท้า ที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่เป็นโอเอซิสของเครื่องกีฬาส่วนขนม หลายคนก็ชอบมาซื้อแถวนี้ พวกอะไรนะปลาสวรรค์ อบชีส หรืออาจจะเป็นพวกขนม ที่ แป้งกับถั่วถั่วกับแป้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมครับ น้ำหอมเนี่ยถ้าหากสนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็ต้องเข้าไปด้านในนี่ร้านขายกระเป๋า สามพัน เยน ทั้งร้าน สามพัน เยนบวกภาษีเป็น สามพันสองร้อยสี่สิบ ก็ลองไปเลือกไปหาดูได้ ส่วนร้านนี้เลย ใครที่อยากจะรับประทานข้าวหน้า ในราคาไม่แพงลองดูครับนี่ห้าร้อยห้าสิบเยน ตกประมาณไม่ถึงสองร้อย ข้ามมาถึงฝั่งนี้ โอเค ข้ามไปตรงนู้นก็คือตึกม่วง ที่คนไทยชอบมาเวลาไปซื้อของอันนี้ก็คือ Uniqlo กับ จี ยู แบรนด์แม่กับแบรนด์ลูกที่อยู่ข้างบน ข้างล่างผู้คนยังคงมากมายขวักไขว่แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าข้างบนเป็น Uniqlo เป็น จี ยู แต่ว่าข้างล่างครับเป็นตลาดปลาสดลองลงไปดูไหมไม่รู้ว่าเขาจะ ห้ามหรือไม่ห้ามแต่ว่าลองเข้าไป ก็น่าจะได้ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่า ข้างบนเนี่ยมันเป็นขายเสื้อผ้าครับ แต่ว่า ข้างล่างอ่ะ มันเป็นบรรยากาศของตลาดสด ซึ่งดูดีมากๆเลยนะครับตลาดสดข้างบนแต่ว่าติดแอร์ โอ้อันนี้เป็นตลาดสดติดแอร์ ยาวไปถึงนู้นเลย ข้างล่างอยู่ไหมดูข้างล่างดีกว่า ข้างล่างก็จะเป็นกลุ่มพวกโอทงโอท็อป มีโอท็อปมุมนี้นะครับและที่เหลือก็เป็นเครื่องเครื่องใช้ในบ้านทั้งหลาย มันผสมผสานกันได้มากมายจริงนะครับผมหันเข้าสู่ฝั่งที่เป็น พวกสุราคงจะไม่ดีเอาเป็นว่าถ้าหากมีเวลาก็ติดตามได้ตอนต่อไปนะครับนี่ก็คือ เนื้อหาสาระ จากการเริ่มสำรวจ Tokyo โดยการใช้สายสีเขียวหรือว่ายามมาโนเตะไลน์ณจุดแรกก็คือสถานีอูเอโนะครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย กาสโตเวิลด์ทัวร์ ศูนย์สอง ห้าสี่สอง สี่ศูนย์สี่ศูนย์